โอชูจิตตังสติปัญญาสันเลคโววลิยมหินามาราลพันตุโนกสังกาตุวิลิเยสุเมพุทโธทีปวโรนาตุนันาลุยทตทุทุสูัมาังลันตุมาหลงด้านข้างสาธุ